นี่คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของกองทัพเรือไทยกับผลการวิจัยและก็พัฒนาอากาศยานไร้คนขับเพื่อการลาดตระเวนทางทะเลmarcus C ซึ่งถือเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ของกองทัพเรือไทย ที่มีการพัฒนาต่อยอดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 นะครับจนถึงรุ่นล่าสุดmarcus C ที่ใช้ทุนผลิตและก็วิจัยในงบประมาณไม่ถึง 36 ล้านบาท
เดี๋ยวบอกพี่ๆเขาหน่อย
ถ่ายรูปกับน้องๆเขาหน่อยดิดู
ถ้าซื้อเมืองนอกใช้เงินเท่าไหร่
ขออนุญาตครับเซตนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า300 ล้านครับ
แล้วเราทำเองเท่าไหร่
36 ล้านครับ
เอาให้ได้นะ ล้มลุกคลุกคลานมานาน
โดยทั่วไปแล้วอากาศยานในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าหากซื้อ จากต่างประเทศจะมีราคาไม่ต่ำกว่า300ล้านบาทและในอนาคตสามารถที่จะพัฒนาวิจัยติดตั้งอาวุธให้กับอากาศยานไร้คนขับ ตระกูลมาคัส ก็ยิ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยก่อนหน้านี้ทีมวิจัยและก็พัฒนาอากาศยานไร้คนขับตระกูลมาคัสของกองทัพเรือก็ได้พัฒนาจากรุ่นแรกซึ่งได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.จำนวน10ล้านบาทในห้วงปีพ.ศ. 2561 จนถึง 63 นะครับ ซึ่งมาถึงรุ่นที่2คือ marcus B ก็ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากวช.จำนวน5,900,000 บาท ในห้วงปีพ.ศ. 2564 จนถึง 65 และในห้วงปีพ.ศ. 2566 กองทัพเรือก็ได้เสนอพิจารณาขอรับงบประมาณเพื่อการผลิต marcus B ชื่อรหัส marcus C เพื่อนำไปใช้งานประจำการ1ระบบ ซึ่ง marcus C 1ระบบจะประกอบด้วยอากาศยานไร้คนขับ2ลำนะครับแล้วก็ชุดควบคุมภาคพื้นดินจำนวน1ชุด เป็นจำนวนเงิน36ล้านบาทนะครับโดยมีคณะกรรมการสกพอ.พิจารณาให้ความเห็นชอบตามกรอบนโยบายโครงการบูรณาการด้วยเห็นว่าเป็นการนำผลงานวิจัยเข้าสู่สายการผลิต เป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนของไทย ตอบสนองแนวทางในการส่งเสริมอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเป้าหมายในอนาคตของประเทศ อีกทั้งกองทัพเรือยังได้มีแผนพัฒนาและก็วางแนวทางการใช้งานอากาศยานไร้คนขับเพื่อลาดตระเวนmarcus B ในอนาคตหากแผนการทดสอบผลิตใช้งานแล้วมีแผนสั่งผลิตเข้าประจำการเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับอีกทั้งยังได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้มีความสามารถในการขึ้นลงบนเรือได้อย่างอัตโนมัติพร้อมกำหนดจำนวนเรือเป้าหมายที่ต้องการที่จะมีอากาศยานไร้คนขับลาดตระเวนmarcus B เข้าประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้แต่ละประเทศก็มีการพัฒนาผลิตโดรนอากาศยานไร้คนขับในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนำมาประจำการในกองทัพ อย่างเช่นในกองทัพเรือของตุรกีนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับที่ล้ำสมัย พวกเขาก็มีการผลิตอากาศยานไร้คนขับนำมาประจำการในเรือโจมตีสะเทือนน้ำเชิญบกอนาดาลู ของพวกเขานะครับซึ่งดูจากรูปทรงของเรือ บรรทุกอากาศยานของตุรกีแล้วนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือไทยนั่นก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีคนจำนวนมากนะครับที่ไม่เข้าใจถึงคุณลักษณะของเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งคนส่วนมากก็จะเข้าใจผิดว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ความจริงแล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ประจำการอยู่ในกองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือไทยนะครับซึ่งกองทัพเรือไทยของเราไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน และไม่มีกองเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับมีเพียงแค่กองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือว่ากองเรือบรรทุกอากาศยานโดยก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับคุณลักษณะของเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งบางคนก็อ้างว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกและก็ไม่มีเครื่องบินประจำการอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถบรรทุกเครื่องบินได้ บางรุ่นเท่านั้นนะครับนั่นก็คือสามารถที่จะบรรทุกเครื่องบินได้เพียงแค่รุ่นเดียวก็คือ AV8 Harrier ซึ่งเป็นเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้และถ้าปัจจุบันนี้เรือจักรีมีเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ประจำการอยู่แต่ว่าไม่มีเครื่องบินประจำการอยู่ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็เคยเป็นทหารประจำการอยู่ในเรือหลวงจักรีนฤเบศร ก่อนที่จะปลดประจำการแล้วก็ไปทำงานในเรือพาณิชย์เรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศ ก็พอจะรู้ประวัติของเรือหลวงจักรีนฤเบศรอยู่บ้างนะครับ ซึ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็ถูกสร้างขึ้นมาจากประเทศสเปนนะครับโดยนำแบบมาจากเรือปินซิปเดอัตตูเลียส ของกองทัพเรือสเปนนะครับโดยปรับปรุงระบบขับเคลื่อนระบบควบคุมการบินระบบอาวุธแล้วก็ลดระวางขับน้ำลงเหลือ2 ใน 3 ของเรือต้นแบบใช้ในงานปฏิบัติการภารกิจด้านยุทธการและช่วยเหลือภัยพิบัติในทะเลอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันนะครับโดยก่อนที่เรือหลวงจักรีจะเข้าประจำการประเทศไทยเคยเจอเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมก็คือพายุเกนะครับซึ่งพายุในครั้งนั้นก็ทำให้ประชาชนในภาคใต้เดือดร้อนเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพเรือพยายามที่จะจัดหาเรือที่มีขนาดใหญ่ ทนต่อคลื่นลมแรงแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือภัยพิบัติได้นะครับ ก็เลยจัดหาเรือหลวงจักรีนฤเบศรเข้าประจำการ โดยเรือหลวงจักรีเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าเป็นเรือ ที่มีฐานบินลอยน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถทนต่อคลื่นลมแรงได้ในระดับ 9 นะครับ ซึ่งคลื่นจะมีความสูงประมาณ 13.8 เมตร hangar deck หรือว่าโรงเก็บอากาศยานจะมีขนาด 2,125 ตารางเมตรสามารถเก็บอากาศยานได้ 10 ลำและปัจจุบันนี้เรือจักรี ก็จะมีเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ประจำการอยู่เท่านั้นนะครับ ส่วนเครื่องบิน AV8 Harrier ก็ปลดประจำการแล้วนะครับเพราะว่าเก่าแล้วแล้วก็ไม่มีอะไร และผู้ผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ก็เลิกผลิตแล้วปัจจุบันนี้ก็มีเพียงแค่กองทัพสหรัฐเท่านั้นนะครับที่มีเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่ง Harrier ประจำการอยู่ และถ้าหากในอนาคต กองทัพเรือ จะนำเอาโดรนอากาศยานไร้คนขับ UAV มาประจำการในเรือจักรีนฤเบศรก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะทุกวันนี้โดรนอากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV ก็มีประสิทธิภาพสูง สามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายนะครับ นอกจากในภารกิจลาดตระเวนแล้ว และถ้าหากนำมาติดตั้งอาวุธ ก็จะยิ่งเสริมประสิทธิภาพให้กับโดรนเหล่านี้ได้ เพราะทุกวันนี้หลายๆประเทศก็มีการพัฒนาโดรน UAV ให้มีประสิทธิภาพสูง เพราะว่า UAV เหล่านี้นะครับก็จะมีราคาที่ไม่แพงถ้าจะเปรียบเทียบกับเครื่องบิน ที่ใช้คนขับนะครับ และยิ่งได้เห็นการทดสอบบินโดรน UAV เหล่านี้บนเรือจักรี แอดมินคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับเพราะเรือจักรีถือว่าเป็นฐานบินลอยน้ำขนาดใหญ่ที่สุด ในภูมิภาค เราก็ควรใช้ประโยชน์ของ ด่านฟ้าบินของเรือจักรีนะครับนำมาใช้ประโยชน์ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถนำเอาอากาศยานหลายรูปแบบนะครับนำมาใช้งานก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพ และใช้ประโยชน์ ในฐานบินเหล่านี้ได้ โดยภาพของโดรนมาคัส ที่กำลังบินขึ้นบนเรือจักรีก็มาจาก กัปตันพานุพงศ์คุมศิลป์ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือที่เผยแพร่อยู่ใน YouTube นะครับ ซึ่งในภาพก็จะเห็นว่า UAV Marcus กำลังบินขึ้น บนเรือจักรีนฤเบศรที่ลอยลำอยู่กลางทะเลนะครับ โดยจากข้อมูล marcus B ที่ทำการผลิตแล้วก็ใช้พื้นฐานองค์ความรู้ แล้วก็รูปร่างรูปทรงที่เป็นผลมาจากการวิจัยมาปรับปรุง ให้มีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ และพื้นที่ใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ มิติโดยประมาณ จะมีความยาวระหว่างปลายปีกทั้งสองข้างประมาณ 4.8 เมตรนะครับ แล้วก็มีความยาวหัวลำถึงท้ายลำประมาณ 2.8 เมตร น้ำหนักบินขึ้นจะอยู่ระหว่างเกือบ 50 กิโลกรัมนะครับ บินขึ้นลงทางดิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 4 ตัวที่สามารถผลิตแรงยกได้สูงสุดเกือบ 120 กิโลกรัม บินเดินทางด้วยเครื่องยนต์น้ำมันเชื้อเพลิงแบบ 2 สูบ 4 จังหวะ 125 ซีซี ควบคุมการจ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI ควบคุมแรงดันอุณหภูมิ และการทำงานอื่นๆ แบบอัตโนมัติ สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ตลอดห้วงระยะเวลาการบิน สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในอัตราประมาณ 1.2 ถึง 1.8 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ติดตั้งถังน้ำมัน ที่มีความจุ 11 ลิตร หากไม่มีการติดตั้ง payload เพิ่มเติมจะสามารถติดตั้งถังน้ำมันเพิ่มเติมได้อีกประมาณ 8-10 ลิตรนะครับ ติดตั้งกล้องตรวจการแบบ EOIR กำลังขยาย 30 เท่า พร้อมเลเซอร์ 5 กิโลเมตรนะครับ มีระบบแจ้งพิกัดตนเองแบบอัตโนมัตินะครับที่ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกสำหรับอากาศยานโดยทั่วไป ซึ่งระบบดังกล่าวจะทำให้ อากาศยาน Marcus ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกปลอมในห้วงอากาศสาธารณะ เป็นการให้ความร่วมมือกับ CAAT ในการบริหารจัดการห้วงอากาศ แต่เมื่อมีความจำเป็นก็สามารถปิดระบบนี้ ซึ่งจะทำให้ UAV Marcus ล่องหนได้เมื่อมีความจำเป็น มีระบบป้องกันการตรวจจับและต่อต้านการรบกวนหรือว่า Anti UAV Jammer UAV Marcus นำมาใช้งานในภารกิจลาดตระเวนทางทะเลนะครับ ซึ่งถ้าหากในอนาคตสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาให้สามารถติดตั้งอาวุธได้ แล้วก็ผลิตมาในจำนวนเยอะๆ และนำไปประจำการใน เรือรบของกองทัพเรือนะครับ ที่มีด่านฟ้าบินก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ 1 ระบบมีราคาอยู่ที่ประมาณ 36 ล้านบาท ซึ่งจะประกอบด้วย UAV Marcus 2 ลำ แล้วก็ตัวควบคุมอีก 1 เครื่อง ซึ่งถ้าเราไปซื้อยังต่างประเทศนะครับ ก็จะมีราคาที่แพงกว่านี้เกือบ 10 เท่า แต่ว่าเราสามารถที่จะผลิตแล้วก็พัฒนาวิจัยนำมาใช้เองได้ภายในกองทัพก็จะยิ่งประหยัดงบประมาณเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าหากเราดูลักษณะภายนอกของ UAV Marcus ตั้งแต่รุ่นแรกๆ จนถึงรุ่นล่าสุดนะครับ ก็จะมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โดยรุ่นแรกๆของโดรน Marcus ก็จะดูลักษณะคล้ายๆกับนกนางนวลนะครับ น่าจะเป็นการออกแบบเพื่อเน้นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ว่ารุ่นล่าสุดก็จะดูเป็นสากลขึ้นมานะครับ ขนาดของ UAV รุ่นนี้ก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ซึ่งทางกองทัพเรือก็มีแผนที่จะผลิตเข้าประจำการเพิ่มเติม แล้วก็ยังมีกำหนดแนวทางในการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้มีความสามารถขึ้นลงบนเรือได้อย่างอัตโนมัติ แล้วก็น่าที่จะผลิตมาในจำนวน เยอะๆนะครับ แล้วก็เข้าไปประจำการบนเรือรบของกองทัพเรืออีกหลายลำนะครับ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอไว้ประจำนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไปในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ